คนเฮาเวลาอยากลืมก็ลืมได้ทุกอย่าง แต่ถ้าอยากจำต้องที่โรงจำนำพร้อมมันนี่เด้อจ้า โรงจำนำพร้อมมันนี่เพื่อนฮักยามยากที่อยู่เคียงข้างพี่น้องยามลำบาก โรงจำนำพร้อมมันนี่รับจำนำเมิดสุอย่างบ่ว่าสิเป็นทอง เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือสร้าง โทรศัพท์มือถือ และอื่นๆอีกมากมาย ดอกเบี้ยกระถึกถึก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตั๋วกระโดนโดน ห้าเดือนพุ่น แถมยังให้ราคาสูง พร้อมลุ้นทองทุกเดือน ปัดโธ่โปรโมชั่นดีๆแบบนี้บ่ไปบ่ได้แล้ว โรงจำนำพร้อมมันนี่โรงจำนำพร้อมมันนี่สี่แยกไฟแดงแว่นท็อปเจริญ อำเภอกันทรลักษ์โทร ศูนย์หกห้า สี่สี่ห้า สามแปดเก้าหนึ่ง ย้ำ ศูนย์หกห้า สี่สี่ห้า สามแปดเก้าหนึ่ง ไผอยากลืมหยังก็ลืมไป แต่ถ้าอยากจำต้องที่โรงจำนำพร้อมมันนี่จำง่ายผ่อนสบาย ได้เงินหลาย ต้องพร้อมมันนี่เด้อจ้า